มาเก็บเห็ดค่ะเพื่อนๆเก็บเห็ดในป่าช่วยค่ะผู้ช่วยเก็บเห็ด ดูเห็ดเพื่อนๆมากมายเลยค่ะ มีผู้ช่วยมาช่วยเก็บ ดูนะดูนะ ดูเก็บคนเก็บเห็ดนะคะดูเห็ดดูเห็ด โอ้สะออนเห็ดเขาบอกครั้งแรกที่ได้มาเก็บเห็ดสวีเดน เอาคุณหลานทำงั้นไม่ได้นะทำงี้เดี๋ยวก่อนนะจะบอก
เอาพี่น้องผู้ใดเฮ็ดอ่ะ ผู้ใดนั่งทางมองเอาผู้ใดพี่น้องเอ้ยหลายหลายหลาย โอ้จะมีวาสนาค่ะสมาสวีเดนเนี่ย
<laughs> โอ้ชิตา
อยากมาสวีเดนเนี่ยบ่อึดบ่อยากเฮ็ดก็มีกินหมากไม้ก็มีกิน โอ้ยผู้ใดอยากมีมาหาผัวสวีเดนเด้อ
นี่อีกถังหนึ่งค่ะ มาหาผัวสวีเดนนะดูดินี่ เอาหลาน มาช่วยกันเก็บฝั่งนี้เด้อ ดูสินะดูสิเป็นแพรเลยเพื่อนๆ เก็บอยู่คนละฝั่งกับหลานนะหลานอยู่ตรงโน้นเห็นแต่หมวกแดงๆนู่นเห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> หมวกแดงๆนั่น โอ้ยถ้าเก็บเห็ด
พี่น้องไว้นอนเจ็บก็ได้เห็นนี่นอนเจ็บ
โอ้ยดูดูเพื่อนๆสะออนเห็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะ หลายคักหลายคักใครในถังน้ำเนี่ย
ถังถังที่สองนะคะเพื่อนๆ
ที่สองค่ะ
พูดละพูดละ โอ้ยอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์สวีเดนคุณหลานที่ตาที่ตามีความสุขไหมคุณหลาน
นอนเจ็บก็ได้ทั้งเจ็บเห็ด มีความสุขมากค่ะ
มีความสุขที่มาอยู่กับ
มีความสุขที่มาอยู่กับคุณนะได้มาเก็บเห็ดอู้เพีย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 อีเมีย
คุณนะ ถ้านะบ่นนะว่าก็ทนเอานะหลานนะ
จ้า
ความอดทนดีที่สุดนี่ถังที่สามแล้วเพื่อนๆ
จ้า ครั้งที่สาม
นี่ค่ะ สาวขอนแก่นนะมาสวีเดนที่จ้าเก็บเห็ด
เก็บเห็ดเก็บเห็ดเร็ว
เก็บเห็ดนี่เห็ดเยอะ
เห็ดอุ้ยนี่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 เห็ดเยอะนี่นี่นี่
ที่จ้า เห็ดเยอะเห็นแต่คนทางอื่นเขาเก็บ
อุ้ย
ทางเราก็เก็บได้ภาคเหนือนะคะภาคเหนือค่ะทิตา ทิตาคนสวยทิตา เพื่อนมาเก็บเห็ดดูสิคุณหลาน
ดูสิ ดูสิ บ่เห็นหงดูสิ
เห็นไหม
เห็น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 
นี่เห็ดทางนั้นนะเพื่อนๆเป็นทางไปทางโน้นน่ะ
นี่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 
คุณหลานได้เยอะแล้ว สามชั่วโมงได้ ไอ้มณีรัตน์ได้สาม
สามโลด้า
ถัง สามโลด้าป้าได้
สองโลด้า
สองโลด้า ใส่ใส่
ไอ้
เก็บเห็ดเก็บเห็ดสองชั่วโมงได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะเราเก็บได้สาม มณีรัตน์ได้สามลังป้าได้สองนะด้านล่าง นี่เห็ดลังหนึ่งนะคะ จะลวกได้เท่านี้ล่ะ เอาไว้กินหน้าหนาว นี่ใส่ช่องฟรีซไว้แล้ว ได้แค่เนี้ย กินปีหนึ่งพอดี เดือนละครั้ง